สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เจอกับช่อง
Style CB
ใช่ค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่ชิน
วันนี้เราไปเที่ยว
ที่ไหนคะวันนี้
ก็ชลบุรีนี่แหละและแวกใกล้เคียงเนี่ยไม่ไกลมาก นี่ก็เที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ชลบุรีดีกว่า
ใช่
ใครมาชลบุรีต้องไปลองร้านนี้ ร้านป้าบุญคาเฟ่ อาหารถือว่าแจ่ม
อาหารรสเด็ด
ใช่ไหม อ๋อ เป็นร้านขึ้นชื่อเลยนะ
ถือว่าเด็ดพอๆกับเด็กเสิร์ฟ
ถ้าใครพาเด็กมาเที่ยวชลบุรีนะ
อ๋อ
ห้ามพลาดสถานที่นี้ติดกันเลยมันจะมีเป็น Frozen อ่ะมันเป็นเมืองหิมะนะ
แต่เขาไม่เปิด
แต่ตอนที่เราไปเขาไม่เปิด
ใช่
ช่วงตอนนี้ตุลาแล้วไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยัง2 โล 380 <laughs> โอเคแล้วเราไปเจอกันดีกว่าไป
2 โล 380 ไป นี่ทุกคนเรามาร้านนี้วิวสวยมากเราเห็นเขารีวิวกันมาเยอะเราก็เลยมา พาทุกคนไปทัวร์บรรยากาศข้างในแล้วไปดูนะคะ ว่าอาหารข้างในมีอะไรบ้างมาทุกคน
แล้วบัตรคิวก่อน
เดินมาอย่างผู้กล้า
<laughs>
กลับ
A few moments later.
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ครัวป้าบุญยินดีต้อนรับนะคะ รับอะไรดีคะวันนี้
อยากได้อะไรแซ่บๆครับมีเมนูแนะนำไหมครับ
อ๋อเมนูแนะนำนะคะ ต้องการแซ่บประมาณไหนคะ
เอาแบบเป็นตาแซ่บ
ก็ต้องเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ตาแซ่บเหมือนกันค่ะ <laughs> นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครัวป้าบุญนะคะ ทุกคน นี่ครัวป้าบุญ เอ้ยไม่ใช่ป้าบุญคาเฟ่นะคะทุกคน
ไปทุกที่ไปทุกที่เรียกชื่อไม่เคยถูก
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
อ๋อ
มันก็เหมือนกันแหละครัวป้าบุญก็ได้
อ๋อมาตรงนี้ต้องจองไหมครับ
มาที่นี่ต้องจองเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าร้อนคนค่อนข้างจะเยอะ
เกี่ยวด้วย
ไม่รู้
<laughs> ที่จริงฝั่งนู้นเขามีที่แบบนั่งข้างๆด้วยนะแม่น้ำมีปลาด้วยแต่เราไม่ได้จองมา
ใช่ค่ะ คนนี้เราก็ได้สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อย เราก็รออาหารมา พอกินเสร็จสับอิ่มท้องเราก็จะพาทุกคนไปทัวร์กันฝั่งนู้น มันชื่อว่า อะไรนะพี่ชิน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน Great and Grand นะคน
Destination
Destination มันจะเป็นเหมือนดินแดนขนมหวานไอติมไปทุกคนเราพาทุกคนไปดู ไปสอบถามรายละเอียดก่อนเข้าก่อนว่ามีค่าเข้าหรือเปล่า อันนี้ คนไปเราพาไปซื้อตั๋วก่อน
มันเป็นที่ของเด็กเว้ย
เราก็ยังเด็กอยู่
<laughs> ใช่ไหม
น่าจะใช่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ สองท่านนะคะ ค่ะสองท่านค่ะ 198 บาทค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นวันที่ ดีมากเพราะว่าไม่มีคน <laughs> มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะกับการถ่ายคลิปและถ่ายรูปมาก เพราะมันไม่มีใครมีแต่ข้า ไปเราไปดูข้างในมาทางนี้มาตรงนี้ อ๋อมีคนอยู่แต่เราไม่เห็นมี อยู่ข้างล่างนู้น
นึกว่าเธอเหมาสิ
เรานึกว่าเราเหมาดินแดนนี้ไปแล้ว
จะต้องบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้มึงเหมามาเว้ยเราจะถ่ายไม่เห็นคนไง
เฮ้ย วันนี้ไม่มีใครทุกคนหุยไม่เราอยากจะเปรียบเทียบอะไรรู้ไหมชุดของเรากับของเขาเธอดูชุดเรานะ
<laughs>
เขาต้องใส่แบบว่ากระโปรงแนวหวานๆมาฉัน หวานไหม
เปรี้ยว
หวานเจี๊ยบ
เปรี้ยว อีเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอาบน้ำแล้วมาทางนี้มาตรงนี้ ต้นมันร้อนเดี๋ยวเราพาไปที่ร่มๆ ร้อน <laughs> ร้อน <laughs> จับแบบว่า <laughs> นึกว่ามันอยู่ในร่มแต่จริงๆมันร้อนนะเนี่ย ร้อน
กินขนมเรากินขนม
มันร้อน
เริ่มแท้
มาทางนี้มาทางนี้ นี่ทางนู้นมีสวนสนุกด้วยนู่น มันเหมือนเกมที่เขาเล่นกันในไลน์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แคนดี้เหรอ
ไม่ใช่ที่มันมีแบบนี้แบบนี้ที่มันวิ่งวิ่งวิ่งแล้วกินเหรียญนั่นน่ะอ๋อคุกกี้รัน
อ๋อ
อ๋อเนี่ยแบบนี้เลย
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วคุกกี้รันโดดแล้วโดดแล้ว เรียบร้อยกูได้เมียใหม่
<laughs> นี่ทุกคน มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ทุกคนเห็นฝั่งนู้นไหมนู่นนู่นนู่นขาวขาว นู่นนู่น เขาเรียกว่า
อันนั้นเป็นน้ำแข็งนะทุกคนบอกให้ช่วงนี้อากาศประเทศไทยมัน
น้ำแข็งเหรอมัน
กึ่งร้อนกึ่งหนาว
ไม่ใช่ปูนเหรอ
น้ำแข็งหิมะมันเป็นหิมะไม่ใช่น้ำแข็ง
แล้วทำไมตรงนี้ร้อนอ่ะ
มันหิมะตกนะ ฝั่งนี้เป็นนรกไง ที่จริงเราอ่ะต้องอยู่ฝั่งนู้นนะน้ำแข็ง แต่พอเรามาเป็นตากล้องให้เธอไงเราต้องตกนรกพร้อมเธอที่จริงเราอยู่ในที่โลกถังน้ำแข็งนะ
อ๋อ อ๋อ สรุปคือน้องบีผิดใช่ไหม
อืม
อ๋อฝั่งนู้นช่วงนี้เขายังไม่น่าจะเปิดนะเพราะว่ามัน
ปิดอยู่
ปิดตัวอยู่อาจจะปรับปรุงหรือว่า ตึ๊ดไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะคะทุกคน
อ๋อ
นี่ทุกคนดูหุ่น
ไหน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 
ติดวะ
มารอดมารอดมา
นี่ นี่ นี่
อืมถือว่าผ่านอยู่ผ่านอยู่
อุ้ย <laughs> อันนี้มันสั่นไวละมันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
โอ้ยน้ำแดงว่ะ
อันนี้ใช้งานมาเยอะพอสมควร
อ๋อ
น่าติดตลกเลยอีก นู่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
น้ำแดงจัดเลยว่ะ
มันเป็นเพราะว่าสีเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนกกระยางไม่ใช่นกกระยางมานี่
ไปดูนกกระยางแป๊บ
มานี่ทางนี้ ทางนี้ มันไม่ได้ช่วยด้วย
โอเคโอเค
ต้อง
เดี๋ยวกูเรียกสปาร์ต้ามาช่วย
เรียกสไปเดอร์แมนมาช่วยได้ไหม
โอเคโอเคโอเค สู้สู้สู้
อ๋อ
ตะกี้เราไปถามพนักงานด้วยว่าไอ้ด้านในนั้นอ่ะ
ข้างในเนี่ยเหรอ
เออ ว่ามีอะไรบ้าง
เขาบอกมีอะไร
รู้ไหมเขาตอบยังไง
ว่า
มีหลายอย่างเลยค่ะ <laughs> โอเค
เช่น
ต้องเข้าแล้วแหละอย่างเงี้ย
หลายอย่างนี่คือมันมีหลากหลายชนิดหรือว่ายังไง
ใช่ มีเป็ดมีไก่ว่ะ <laughs> ให้อาหาร นกกระทาว่ะ ให้อาหารปีกไก่นกกระทา
ปีกไก่นกกระทา
ไก่ยางนั่นน่ะ
นกกระยาง
ไก่ให้อาหารนกกระยางว่ะ
ไม่ใช่ไก่นกกระยาง
อ๋อแล้วก็มีรถม้าอะไรวะโอ้ย
เฮ้ยมีรถม้าด้วยขี่ม้าขี่ยังไงอ่ะ
รู้ไหม อ่า
น้องบิ๊กชอบขี่ม้า
อ๋อส่วนพี่ก็ชอบขี่เหมือนกัน
ขี่อะไร
ไม่ใช่น้องบีชอบโดนขี่เหรอ
กูเลยชอบจริงๆค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราได้เดินเที่ยวชมบรรยากาศไปที่เรียบร้อยเราถึงเวลาที่เราต้องไปเก็บภาพสวยๆนะคะทุกคนเพื่อเก็บไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมานะคะทุกคนใครที่มาจังหวัดชลบุรีหรือผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้นะคะทุกคนก็สามารถแวะมาได้นะทุกคนมันมีชื่อว่า Great Grand สามารถแวะเข้าชมได้นะคะมีค่าเข้าชมด้วยนะคะแล้วก็มีฝั่งทางด้านนู้นนะคะถ้าเราจะเข้าไปอีก มันก็จะเสียค่าอีก40 50
50 บาท
ประมาณ 50บาท
แต่ถ้ามีเด็กแนะนำพาเด็กมาแบบเด็กน่าจะชอบนะเป็นที่พวกนี้
ใช่เด็กๆน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆสวนสัตว์ฝั่งข้างหลังส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนดินแดนขนมหวานมาเก็บภาพบรรยากาศสวย
อยู่ได้ทั้งวันอะถ้ามีเด็กอะ
ๆใช่มันวิ่งไปวิ่งมาไงเหมือนน้องบีมันดี ค่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปน้องบีก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยบ๊ายบาย จ๊ะเอ๋